ก็เจริญสุขเจริญธรรมมาอย่างคุณญาติคุณโยมผู้ใฝ่ในธรรม จิตคือธรรมชาติธรรมะอะไรก็เป็นธรรมชาติ เมื่อจิตคือธรรมชาติแทนคำสมมติเรียกว่าจิตหรือจะเรียกชื่ออะไรก็ได้ไม่เรียกจิตก็ได้ แต่เมื่อมันเป็นจิตก็ให้รู้ว่าอารมณ์การปรุงแต่งอะไรก็ตาม ที่เกิดจากจิตตสังขารนี้ มันเป็นเรื่องธรรมชาติทั้งนั้นไม่มีเราแม้แต่นิดเดียว แต่เราก็ยังเอาอะไรไปให้มันอยู่ เอาความรู้บ้าง เอาทุกสิ่งทุกอย่างให้มันบ้างก็หมายความว่า จิตเดิมแท้เขามาเขาไม่รู้อะไรแต่เมื่อเข้ามาอยู่ในร่างกายนี้ เขาก็อาศัยร่างกายนี้ เป็นเครื่องอยู่เครื่องอาศัยเมื่อยังมีชีวิตอยู่ ถ้าเขาไม่หลง มันก็ทำให้เขาไม่มีอะไรแต่เมื่อเขาหลงมันก็จะทำให้เขาต้องไปเสวยหรือไปชดใช้กรรมในสิ่งที่เขาหลง จึงมาแยกแยะให้ดูว่า จิตเดิมแท้ไม่มีอะไรจิตเดิมแท้เป็นธรรมชาติ ที่มาแบบ ขาวสะอาดบริสุทธิ์ไม่มีอะไรเจือปนแต่เมื่อเข้ามาสู่ร่างกายนี้แล้ว มันก็เริ่มงานของมันให้มีความรัก ความชังความเกลียดอยู่ในจิตอันนี้ เรียนยังไงก็ไม่จบเพราะเรื่องนี้มันยังไม่เข้าใจเพราะเรื่องนี้ มันยังมีการ แสวงหาอยู่ไม่หยุดแสวงหาคือยังต้องการอยู่ เพื่อทำให้มันเข้าใจ ต่างคนก็ต่างหากุศโลบายในการที่จะทำให้คนเข้าใจหรือตัวมันเข้าใจ แต่ก็คิดว่า มันยากสำหรับคน ที่จะมาปฏิบัติ เพราะไม่เข้าใจกลไกหรือธรรมชาติของมัน ธรรมชาติของจิตเดิมแท้ไม่มีภาษาให้เขารับรู้ แต่เมื่อเขาเข้ามาภาษาจึงเกิดจึงทำให้เขารู้และมายึดในร่างกายนี้ เมื่อภาษาเป็นสื่อให้เขาหลง ไม่ใช้ปัญญาบอกกล่าวเขา ในการที่เขามายึดมาถือร่างกายนี้ เราก็จะ ไม่มีคำตอบให้กับมันแล้วมันก็จะหลงไปอีก ดังนั้นจึงมาเรียนรู้สิ่งนี้เปรียบเทียบกันระหว่าง ความรู้ที่เป็นธรรมชาติกับความรู้ที่ใช้สัญญา การปรุงแต่งหรือจำได้หมายรู้อะไรก็ตาม เมื่อจำได้หมายรู้แล้วถ้าเรายังคิดยังปรุงยังแต่งอยู่ กับสิ่งที่เรียกว่าธรรมะคือธรรมชาติมันก็เหมือนกับนักเขียนบทละครให้มัน เขียนเรื่องละครให้มันไปทำ เมื่อมันทำในบทละครนั้นมันก็อินตามละครก็คิดว่าตัวเองบรรลุธรรมแล้ว เพราะมันชอบในบทนี้ก็พากันหลงในบทละครนี้ว่ามันดีมันเลิศมันประเสริฐ บทละครธรรมะ เมื่อได้ฟังมันก็เหมือนกับจะทำให้เราบรรลุแต่สุดท้ายมันก็กลับมาเหมือนเดิมมาทำให้ใจเราทุกข์อีกฮะ นี่แหละ มันเป็นเช่นนี้แหละเพราะเราไม่เข้าใจธรรมะธรรมะคือธรรมชาติ ไม่มีอะไรเกินกว่าเป็นธรรมชาติแล้วไม่มีอะไรที่จะ ไปสอดแทรก ไปปรุงไปแต่งไปทำอะไรกับมันแม้แต่นิดเดียวจิตเดิมแท้ ไม่มีอะไรจิตที่มีอวิชชาคือจิตไม่รู้ เดิมแท้มาไม่ได้รับการเปิดปัญญา ไม่ได้รับการสอนมันให้มันรู้จักว่าที่มันมาอาศัยร่างกายนี้ มันไม่มีเราแต่เอาเราเข้าไปเป็นหมดไม่ว่าอารมณ์อะไรก็ตามอารมณ์รักอารมณ์เกลียดอารมณ์ชังอะไรก็ตาม เข้าไปเป็นมันหมด ยึดถือเป็นมันหมดมันก็เลยหลงให้มันเป็นอะไรมันเป็น ให้มันโกรธมันเป็นตัวโกรธมันก็เป็นตัวโกรธให้มันเป็นตัวรักมันก็เป็นตัวรักให้มันเป็นตัวหลงก็เป็นตัวหลงให้มันเป็นตัวอะไรมันก็เป็นได้หมดนะ อยู่ที่เราจะให้มันเป็นแต่ในที่นี้การที่มันเป็นถ้าเข้าใจหน่อย มันไม่มีเราเป็นแต่ที่มันเป็นคือจิตตสังขารมันปรุงมันแต่งตามเรื่องของมัน ตามสิ่งที่มันได้เห็นทางตาตามสิ่งที่มันได้ยินทางหู นี่มันยึดถือไม่ได้นะตากับหูได้ยินเสียง หรืออะไรพวกรสพวกอะไรกินสัมผัสอะไรนะไม่เกี่ยวเลยนะเพียงแต่เรียนรู้ว่าสิ่งที่พูดมานี่ มันเป็น ธรรมชาติของร่างกายนี้ไม่เกี่ยวกับจิตเดิมแท้แน่นอน 100% แต่ทำไมเอามาเกี่ยวกันเพราะเรายังไม่เข้าใจแต่ทำไมถึงอยากเข้าใจ เพราะเราอยากบรรลุธรรมแต่ไม่มีใครบรรลุ เพียงแต่ว่ามาเข้าใจในคำว่าบรรลุบรรลุคือการรู้แจ้งหรือการปล่อยวางเท่านั้นแหละ ถ้ารู้แจ้งแล้วปล่อยวางจากร่างกายนี้แล้วไม่ยึดร่างกายนี้แล้ว ไม่เชื่อว่ามีเราในร่างกายนี้ จิตเดิมธรรมชาติก็จะผ่องใสสะอาดบริสุทธิ์ไม่มีตัวยึดใดๆเพราะเข้าใจกันแล้ว สามารถลงตัวกันได้แล้วไม่มีอะไรแล้ว นี่แหละปฏิบัติแค่นี้ไม่ได้ยก ใบไม้ทั้งป่ามาให้ดู ไม่ได้ยกฟ้ามาให้มองแต่ยกจิตระดับจิตให้มันเข้าใจกลไกของร่างกายนี้ก็พอ ไม่ลงรายละเอียดไม่สงสัย และไม่ตอบรับ ไม่เชื่อว่ามีเรา ถ้าสงสัยตอบรับลงรายละเอียดไม่จบ เพราะมันต้องการที่จะเรียนรู้ให้เข้าใจไม่มีใครเข้าใจในร่างกายนี้ เพราะว่าอะไรมันเป็นธรรมชาติเพียงแต่รู้ธรรมชาติของมันแล้วเขาก็จะจัดการเขาเองนะจ๊ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมธรรมชาติทุกอย่างไม่มีอะไรเลยตั้งแต่มายันตายแต่ที่มีคือจิตตสังขารเรียกว่าอวิชชาแห่งจิต ในสังขารนี้ หลงยึด เราแล้วก็เอาอารมณ์ของใจเป็นเรา ทุกข์ไม่มีการปลดปล่อยเรียกว่าทุกข์ยึดติด ถ้าทุกข์แล้วมันปลดปล่อยมันเข้าใจเรียกว่าสว่าง ไม่ยึดติดเรียกว่าใส ถ้ายึดติดแล้วมันมืดอย่าไปทำอย่างนั้นให้เข้าใจสิ่งนี้ทบทวนสิ่งนี้ให้ได้ดี โอ้ไม่ถึงอาทิตย์ถ้าผู้มีปัญญาหน่อยดังที่หลวงพ่อพูดให้ฟังเนี่ยนะนำไปนั่งวินิจพิจารณาตึกตอง โลกอีกโลกหนึ่งจะบังเกิดขึ้นในใจดวงนี้ที่เรียกว่าใจของสังขารเรียกว่ามโนทำให้วิญญาณนี้มาหลงทำให้เราคิดว่าอารมณ์นี้เป็นเราแต่อารมณ์นี้เป็นของร่างกายไม่มีใครเป็นเจ้าของเหมือนกับคำว่าจิตตสังขารสังขารการปรุงแต่งไม่มีใครเป็นเจ้าของแม้แต่นิดเดียวแต่ไม่ลงละเอียดว่ามีเราพอแค่นี้ล่ะจะเอาอะไรอีกเมื่อมันเห็นอย่างนี้คือมันจบจบอย่างเดียวไม่ต้องไปยกน้ำยกภูเขายกคัมภีร์ ยกอะไรมาเลยนักคุณญาติคุณโยมจ๋าเอาแค่นี้นะจ๊ะพบกันใหม่จ้าโชคดีจ้า สาธุ